สวัสดีค่ะช่อง Lipasta นะคะ วันนี้น้องมะลิจะมาเล่น Harborland เพราะว่ามันมีโซนเปิดใหม่ ค่ะ
ว้าว
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย กดติดตามช่อง Lipasta ที่ตรงนี้นะคะ ถ้ากดแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องมะลิขอไม่เล่นได้ไหมคะยกเลิกมัน
เป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรอ่ะ
แต่ตอนนี้น้องมะลิไม่เล่นกันแบบ
มันเป็นอะไร โซนนี้เล่นไหม
จะเล่นตรงนู้นค่ะ
เนี่ยมันเป็นแบบนี้หนูโอเคหรือเปล่า
ก็โอเคนะ
ฮะ
ก็โอเคนะ
หรือจะไปเล่นข้างใน ถ้าเล่นข้างในเล่นได้ชั่วโมงเดียว
อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ชั่วโมงเดียวค่ะเพราะปิดสองทุ่ม
ก็ได้อันนี้ก็ได้
เล่นอันนี้ใช่ไหม
ไปก่อนนะ
อ่ะโอเค อันนี้เป็นโซนเปิดใหม่นะคะ ดู โอ้ยมาลิมาลิเร็วมาลิเร็ว หนูไม่วิ่งไปทางโน้นนะคะวิ่งไปทางโน้นสิ วิ่งไปทางโน้นเข้าไปทางซอกทางขวาโน้นวิ่งไปทางโน้นโน้นโน้น มาลิมาแล้ว <laughs> มาลิเป็นแล้วมาลิจับพี่เขาเลย มาลิจับสิคะมาลิเป็นคนจับลูก ติ โอเคมุกได้ค่ะ
ต้องรอพี่เนเล่มากดให้นะ
มาลียืนแล้วเดี๋ยว เครื่องจะเปิดแล้ว มาแล้วนะมาลีมาแล้วนะไม่ใช่มาลี มาลีอยู่ประจำที่ค่ะ มาลีอยู่กับที่ไม่ไปไหน อย่างเงี้ยมาลีดูน้องเนี่ยน้องเงี้ยเงี้ยเงี้ยเออมาลีต้องอยู่กับที่ มาลีอยู่กับที่อยู่กับที่ อยู่กับที่ข้ามข้ามก็พอเออเออแล้วก็ยืนอยู่บนที่เออ พออันนี้มาแล้วก็ก้มนะอยู่กับที่อยู่กับที่ อ่า เออเออ เอาแล้วแล้วแล้ว
Run, run, run!
กระโดดลูก กระโดดกระโดดมานี่กระโดดกระโดดกระโดดเออ กระโดดข้ามกระโดดข้าม กระโดดข้าม กระโดดเลยมาลิกระโดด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  ก้มก้ม อ้า ไปเลย ขึ้นไปเลยค่ะ
เอาแล้วนะคะ
เตรียมตัวนะ
โอเคหนึ่งสอง อันยาไหน
ไปยา
ไปแล้ว
โอ้ เล่นวันนี้เป็นไงบ้างคะ
และวันนี้สนุกมากเลยค่ะมีเพื่อนด้วยค่ะ
แล้วก็เหนื่อยมากด้วยไหม
ใช่ค่ะแต่สำหรับคลิปนี้น้องมะลิก็ต้องลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายฮาร์เบอร์แลนด์ที่ซีคอน
บ๊ายบาย คนบางแค
บางแค
ขอบคุณค่ะที่อยู่คลิปของน้องมะลินะคะแล้วอย่าลืมติดตามชมช่อง Lipasta ด้วยนะคะและอย่าลืมกดไลค์ที่ด้านบนแล้วก็กดแชร์ที่ด้านล่างแล้วก็กดกระดิ่งที่ตรงกลางวิ